ได้มารับผิดชอบนะครับรับผิดชอบตำบลเชียง หมูม่นนะครับก็จะติดเชียงยืนอีกแล้วแม่เพราะว่ารับผิดชอบสองตำบลนะครับรับผิดชอบตำบลเชียงยืนแล้วก็ตำบลหมูม่นก็เป็นทางน้ำครับปีไหนปีนั้น นะครับเมื่อเช้านี้ก็ไปประชุมให้เขาไปประชุมกันให้ผู้แทนซึ่งอยู่กับทางชลประทานน้ำเราเนี่ยแหละครับน้ำเราเนี่ยเวลามันมามันก็จะ ยังไงเสียเราอยู่ในที่ลุ่มที่ต่ำ สุดท้ายมันก็ต้องมาผ่านบ้านเราอยู่ดีนะครับก็แต่ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการน้ำของชลประทานด้วยอย่างปีนี้เนี่ยยังไม่หนักเท่าปีที่แล้วปีนี้คือน้ำฝนมาก่อนนะครับฝนถ้าฝนไม่เติมทางชลประทานเช้านี้เขาประชุมเสร็จแล้วเขาก็ยังจะไม่เปิดเขาจะไปเปิดอีกสองวันข้างหน้า ประมาณวันที่สี่ ห้า หกนะครับข่าวดีก็พอสมมุติว่าท่านพี่น้องที่มีที่ไร่ที่นาผมว่ามันก็พอจะเงยหัวได้มั้งเนาะข้าวเนาะนะครับบางที่แต่ข้างบนนะครับข้างบนบ้านจำปาที่ต้นน้ำเนี่ยต้นน้ำเราเนี่ยตอนนี้ก็บ้านอีหลุงอย่างเงี้ยก็ข้าวเน่าละ เขาเขาอยู่ข้างบนนะครับเขาก่อนเรา กว่าจะมาถึงเราเขาเขาแช่ก่อนนะต้องทุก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 ท่านนะครับที่อยู่กับน้ำอันนี้ด้วยนะครับมีเรื่องหนึ่ง วันก่อนนะครับทางผู้นำทั้งข้างบนเหมือนกันไปช่วยอุดน้ำไปช่วยปิดทางน้ำนี่แหละครับน้ำมันจะท่วมเข้าสำนักสงฆ์อะไรสักแห่งให้พวกท่านช่วยกันระมัดระวังหน่อยนะครับใครที่ลงไปในน้ำก็ทำความสะอาดระมัดระวังเรื่องความสะอาดหน่อยเพราะว่าพอหลังจากนั้นมาทุกคนเป็นตุ่มเป็นผื่นเป็นคันกันเป็นแถวเลยว่าตอนนี้ยาฆ่าแมลงเอ่ยพวกสารพิษอะไรต่างๆเอ่ยซึ่งเราไม่ทราบ เราไม่รู้เลยถ้าเราได้ลุยได้น้ำก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับไม่สวมรองเท้าบูทไม่อะไรถ้าเราได้อยู่ในน้ำขึ้นมาก็พยายามล้างทำความสะอาดดูแลตัวเองให้มากหน่อยนะครับเพราะว่า มันมันเรามองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นเพราะว่าเชื้อโรคมันเยอะจริงๆแล้วมันก็อันตรายอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์พวกเราด้วยถ้ายังไงถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็คุณหมอก็นั่งอยู่นี่นะครับมาเลยใช้ประโยชน์ให้เต็มที่นะครับคุณหมอท่านเป็นห่วงเราอยู่คอยดูแล เรื่องด้านสุขภาพเราก็วันนี้กาชาดเดี๋ยวกำลังมาแจกตอนนี้ยังแจกอยู่ที่เชียงพินนะครับแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับรักผมน้อยๆแต่ให้รักนานๆนะครับถ้าเห็นหน้าอยู่แถวไหนก็ทักเรียกกินข้าวบ้างก็ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะเห็นผมวนเวียนวับแวบอยู่แถวนี้บางทีผมก็เกรงใจถ้าผ่านเข้ามานี้ท่านนายกก็จะบังคับกินข้าวด้วย เปลี่ยนไปกินข้าวกับพี่น้องบ้างก็ได้นะครับถ้ามีปัญหามีอะไรก็ผู้ใหญ่บ้านทีมงานอบตองค์การบริหารส่วนตำบลท่านดูแลพวกเราอยู่ก็ได้แจ้งได้บอกข่าวสารกันไปนะครับก็ ไม่รู้จะคุยอะไรเยอะกว่านี้เดี๋ยวไว้โอกาสดีๆเราได้คุยกันอีกโอกาสนี้นั่งรอกันสักพักนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคณะ นายกเหล่ากาชาดนะครับก็จะเข้ามาเพราะว่าตอนนี้เขาแจกอยู่ที่เชียงพินเพราะเชียงพินก็หนักนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเชียงพินเนี่ยร่วมมากกว่าเราเพราะว่าของเขาน้ำมันอีกตอนหนึ่ง ซึ่งจริงๆมันเรามันก็จะไหลลงมาทางเรานี่แหละมันลงห้วยหลวง ห้วยดานห้วยหลวงออกสามพร้าวเหมือนกันแต่ว่าของเขานั้นท่อมันตันการถมที่การขยายตัวของเมืองมันทำให้น้ำมันขยายไม่ทันของเขาก็แช่มากหน่อยแถวตลาดนะครับถ้าท่านผู้ท่านเห็นถ้าใครเคยขึ้นไปเส้นถนนเชียงพินก็จะเห็นแถวนั้นแถวตลาดแถวอะไรนั้นก็ท่วมเยอะก็พี่น้องก็เดือดร้อนเยอะทางกาชาดกับ ราชประชานุเคราะห์ก็เข้าไปเข้าไปช่วยกันแจกเหมือนของเรานี่แหละครับของเราวันนี้ก็ทีมพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านทางทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ม่นก็ไปช่วยแพ็คของกอกกอกของพวกนี้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดนะครับอยู่เขตเก้าเราเนี่ย
ค่ะอย่างที่ท่านปลัดอำเภอนะคะท่านได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะคะการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของเรานะคะ ค่อนข้างที่จะไม่เป็นอย่างที่ทันใจเท่าที่ควรนะคะก็ด้วยระเบียบกฎหมายของแต่ละหน่วยงานต่างๆนะคะก็ด้วยนะคะที่ต้องทำงานเพื่อเป็นหลักให้กับพี่น้องประชาชนของเรานะคะในพื้นที่เพื่อที่ให้ได้รับความเดือดร้อนลดการ นะคะให้ได้มากที่สุดนะคะนี่คือความห่วงใยของคณะทำงานของอบต.หมู่ม่นเราทุกๆท่านนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะเราก็รับบทหนักพอสมควรนะคะจำได้ไหมคะ เกือบพันครัวเรือนนะคะปีที่แล้วและได้รับชุดทานน้ำใจนะคะไม่ว่าจะเป็นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีและสำนักงานกาชาดที่เก้าจังหวัดอุดรธานีนะคะการที่เราจะได้รับชุดทานน้ำใจนะคะจากสภากาชาดไทยนี้นะคะเราขอผ่านแอปพลิเคชันพ้นภัยนะคะแอปพลิเคชันพ้นภัยนี้ท่านทราบไหมคะว่าใช้อะไรได้บ้างนอกจากการร้องขอความช่วยเหลือในเรื่องการประสบอุทกภัยอัคคีภัยนะคะวาตภัยต่างๆภัยต่างๆหรือแม้กระทั่งกลุ่มเปราะบางนะคะที่จะ นำความช่วยเหลือเข้ามาให้ถึงนะคะนั่นก็คือต้องมีแอปนะคะแอปพลิเคชันและอย่างที่เราได้รับชุดทานน้ำใจในวันนี้นะคะเราใช้แอปพลิเคชันพ้นภัยโดย ท่านกำนันนะคะตำบลหมู่ม่นของเราใช้ มีรหัสนะคะเพื่อที่จะปักหมุดเข้าไปและนำเรียนรายงานนะคะสถานการณ์ภัยต่างๆภายในแอปนะคะที่ใช้ผ่านสมาร์ทโฟนไปนะคะและต้องรายงานเป็นภาพถ่ายจริงด้วยนะคะในช่วงเวลาที่น้ำท่วมน้ำเข้า สิ่งของเสียหายในครัวเรือนในบ้านเรือนของเรานะคะต้องถ่ายภาพไว้นะคะแล้วก็นำส่งมาให้เจ้าหน้าที่ของอบตหมูม่นของเราได้ทำการปักหมุดเข้าไปนะคะว่าพี่น้องของเราเนี่ยภายในตำบลหมูม่นเนี่ยทั้งเก้าหมู่บ้านได้รับความเสียหายสามร้อยห้าสิบครัวเรือนนะคะเหมือนที่ท่านได้มารวมกันเพื่อที่จะมารับชุดทานน้ำใจในวันนี้นะคะก็ทาง เหล่ากาชาด ทางอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะผ่านไปที่เหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีอนุมัตินะคะ เมื่อทางหน่วยทางหน่วยส่วนราชการท่านอนุมัติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะส่งไปที่สถานีกาชาดที่เก้าเฉลิมพระเกียรตินะคะทีนี้ค่ะ ทางสถานีก็จะดิวตรงไปน้ำท่วมเข้ามาฝนตกน้ำไหลเข้าบ้านเราก็ต้อง มันหนีไม่ได้นะคะภัยธรรมชาตินี่คือเราหนีไม่พ้นแต่ยังไงก็ถือว่าเราก็ยังมี บ้าน เป็นที่พักอาศัยเราอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเราเจออัคคีภัยเมื่อไหร่นะคะเมื่อนั้นเราจะได้รับความเดือดร้อนมากจริงๆฝนตกน้ำท่วมยังไข้กว่าไฟไหม้เนาะแม่เนาะท่านไฟไหม้ก็คือบ่เหลืออันนั้น
ค่ะเอาไว้ก่อนเด้อ
บ่เหลืออีหยังเลยเนาะค่ะด้วยความห่วงใยนะคะหากว่าท่านมีปัญหาอะไรนะคะขอให้มาคุยในพื้นที่ก่อนนะคะอบตหมูม่นหรือว่าผ่านกำนันผ่านผู้ใหญ่บ้านผ่านสมาชิกสภาอบตที่ท่านเลือกเขาเข้ามานะคะเพื่อที่จะให้ท่านมาดูแลท่านนะคะก่อนที่ท่านจะร้องไปที่อื่น นะคะขอให้มาปรึกษาหารือกันก่อนนะคะ และภาพนั้นการช่วยเหลือก็จะออกมาในสิ่งที่สวยงามนะคะก็จะไม่ต้องได้ไปประกาศให้เป็นทางที่มันไม่เหมาะสมนะคะก็ขอให้ทุกท่านได้เข้าใจนิดนึงอันนี้ก็ขอความร่วมมือด้วยนะคะการร้องสื่อต่างๆนั้นทุกท่านมีสิทธิ์ที่ทำได้แน่นอนแต่อยากให้มาปรึกษาในพื้นที่ก่อนนะคะเพื่อที่ท่านจะได้มีแนวทางและจะได้ช่วยเหลือกันนะคะปรึกษาหารือกันก็จะได้ช่วยเหลือท่านได้ทันท่วงทีนะคะอันนี้ขอประชาสัมพันธ์และขอฝากกับทุกท่านไว้ด้วยนะคะและก่อนที่เราจะถึงเวลาที่จะมอบ ชุดทานน้ำใจของเรานะคะก็ประชาสัมพันธ์นะคะ
นี่นะคะ คือบรรยากาศ
วันที่ห้ากันยายนนะคะ
เอ่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนมารับถุงยังชีพค่ะ
ทางอบตหมู่ม่นกับทางอำเภอเมืองอุดรธานีจัดโครงการถนนสายธรรมะนะคะขอเชิญชวนพี่น้องนะคะในพื้นที่มาร่วมทำบุญตักบาตรนะคะ
อันนี้ก็ขอขอบคุณ นายกอบตเด้อค่ะที่ ที่ซอยเหลือประชาชนอีหลีค่ะ
ซึ่งเราจะเริ่มต้นที่บริเวณวัดวิทยานิสิตนะคะ
เป็นสถุงถุงยังชีพ
เป็นจุดเริ่มต้นนะคะและได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะคะทุกวัดในพื้นที่ของเรานะคะจำนวนสี่สิบแปดรูปนะคะ
สภากาชาดไทยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ
มารับบิณฑบาตนะคะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนของเราทุกๆหมู่
สวัสดีค่ะ